สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับผม โอ้ จ่อย เยอะ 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 ก็เต้ง เยอะ ก็เต้ง เยอะ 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 เยอะกันละ เยอะ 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 อะติงลิงติง เลยกะติงลิงติง เยอะ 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 โอ้ น้อย อะละ เอ้ย ละ เยอะ เยอะ มาหาพ่อเร็ว มา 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 สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม เหลืออีกประมาณ 25 กิโลนะครับ เหลือประมาณ 25 กิโลนะครับ ผมจะถึงบ้านนะฮะ ก็จ่อยก็ไม่ดิ้นไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ จ่อยไม่ดิ้นนะ แต่มือผมดิ้นนะฮะ สั่นตึกๆๆ เลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม้กันสั่นเราเดดสมอลเล่แล้วนะครับ โอ้ย อย่าไปแทงรถลูก มานี่ มานี่ จ่อยเก่งจังครับผม พี่บุษรานะฮะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีมันจ้าๆ นะครับ พี่บุษรานะฮะ จ่อยเก่งจังพะนะ ครับ ลูกชาย FC เก่งอยู่แล้วครับ ออกเที่ยวแต่เด็กเลย คุณไม่รู้คู่กว้าง ครับผม อากาศร้อนครับ ด้วยอากาศร้อนด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ เลย เยอะ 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 เต้ง เต้ง น้อยเอ้ย น้อย ช้างคอนโทรลยาก ยากกว่าขับรถ ใช่ครับผม ใกล้ถึงบ้านยังจ่อย เหลือประมาณ 22 กิโลนะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะที่ตามมานะ อีกคันหนึ่งนะตามมานะฮะ ขอบคุณมากเลยครับผม เดินทางปลอดภัยด้วยจ่อยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เฮ้ย เยอะ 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 เออ น้อย ขอมือหน่อยเร็ว น้อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็วลูก เออ มา มา ขอมือทางนี้นะลูก มา มา มาเร็ว บนสูงแล้วลูก น้อยเอ้ย ขอมือหน่อยเร็ว เร็ว มือทางนี้สิ ว้าย โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ น่ารักจังพะนะ ครับ เดินทางปลอดภัยนะจ่อย ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม อีกประมาณ 22 กิโลนะครับผม ก็จะไลฟ์ให้ดูเป็นระยะเป็นระยะนะครับ เพราะว่าพูดค่อยก็ไม่ได้นะ ต้องพูดดังๆ หน่อยครับผม ลมมันแรงนะครับ ลมมันแรง ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไลฟ์อยู่บนรถ 10 ล้อนะฮะ ไลฟ์อยู่บนรถ 10 ล้อก็เลยแบบต้องใช้เสียงดังหน่อยนะครับผม เก่งมากๆ เลย จ่อยซ่า ขอบคุณครับ ติดธุระยาว 3 วันไม่ได้เข้าดูเลย ไม่เป็นไรนะครับผม แค่กดไลค์กดติดตามให้ก็ดีใจแล้วครับ วันนี้ว่างรีบเข้ามาเลยครับผม ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่สุพรรณนี่ <laughs> ฮ่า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  เดินทางปลอดภัยค่ะ ครับ ขอบคุณครับ คุณเจนนี่บ่เนาะ บัดนี้เนาะ จัญญาพรนะครับ โอ้ย เจนนี่พะนะ เงือดหลาย อ่านก็บ่ออก แนมบ่เคยเห็นเด้อครับเด้อ นี่ครับ ก็จะถึงทางเบี่ยงแล้วนะครับ หวัดดีรอบบ่ายจ้าน้องจ่อย สวัสดีรอบบ่ายคือกันเด้อครับเด้อ สุขุสุคนครับผม เดินทางปลอดภัยด้วยจ้า ครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม คุณทิพย์ ทิพย์ ทิพย์ ทิพย์แหละครับผม คุณอนงค์ เดินทางปลอดภัยทั้งควาญและน้อง ถึงเร็วมาก ถึงเร็วมากค่ะ ครับผม ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ ก็ค่อยๆ คืบคลานเอาครับ ขับไม่เร็วครับ ขับไม่เร็ว ต้องขอโทษขออภัยที่รถมันสั่นเลยนะครับผม มือผมมันสั่น ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ไม้กันสั่นมันเดดสมอเร่แล้วนะครับผม ถึงเร็วมากค่ะ ครับ โอ้ ขอมือหน่อยเร็วลูก จ้า จ้า นี่ครับ มือน้อยๆ นะครับ มือน้อยๆ นี่ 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 อันนี้ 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 สวัสดีก็ สวัสดีเร็ว เออ ละเร็ว ไม่เวียนหรือน้องเบิร์ด ผมอยู่ข้างนอกครับ ถ้าอยู่ในรถแอร์ผมเมาแล้วครับป่านนี้ ไม่พรือครับ ไม่พรือครับ ไม่พรือ สวัสดีค่ะน้องจ่อย นิ่งกว่าเดิมเลย เยอะเลยครับผม ไม่ค่อยดิ้นแล้วครับ นี่ครับช้างตัวผู้ ข้อฉลาดเขาก็ตรงนี้แหละครับ เขาเรียนรู้เร็วครับ ช้างตัวผู้เขาจะเรียนรู้เร็วนะครับ โอ้ย แนมบ่ค่อยเห็นบัดนี้ จ่อยเก่งมาก โอ้ย สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผม ตัดเข้าโฆษณานะ <laughs> ไม่ จ่อยสู้ครับ กี่ชั่วโมงครับถึงบ้านนานไหม ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะครับผม ต้องขอครับ อ้าว จ่อยกลับก่อนหมู่เลย แม่นครับ โอ้ย กลับหมู่เลยครับ ผมบ่อยู่แล้วครับ คึดฮอดบ้านแล้วเด้อครับเด้อ คึดฮอดบ้านแล้ว กลับกันแล้ว เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ จ่อยนักเลงขาหลังจ้า จ่อยแล้วครับผม อันนี้บักจ่อยเด้อครับเด้อ บักจ่อยครับ เดินกลาง คือเก่งแท้ ขึ้นรถได้เลย ได้เสยพะนะครับ ร้อนไหมพ่อเบิร์ด ร้อนครับ ร้อน ร้อนทั้งช้างทั้งคนแหละครับ ร้อนมากๆ เลย ร้อนครับ ร้อน ร้อนมากๆ เลยนะครับ ก็ดูตูดจ่อยไปก่อนนะครับ ดูตูดจ่อยไปก่อนนะครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัยนะที่พูดดังหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ยินนะ ได้ยินแต่เสียงลมนะครับ น้องเก่งมากครับผม ใช่ครับ น้องเก่งครับ เลยครับผม กลับ จ่อยครับ ไม่เมานะ ไม่เมา ดีนะครับ สัญญาณค่อยดี เดี๋ยวผมจะตัดไปเข้าโฆษณาฮะ อยู่ตรงสัญญาณไม่ค่อยดี จ่อยบอกอีหยังว่า คือโยกไปโยกมา คือหมอลำแท้พะนะ แม่นครับ เดี๋ยวกลับบ้านจะพาเขาอาบน้ำเลยนะเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ใช่ครับ จ่อยซ้อมเผื่อมีงานแห่ครับ แม่นครับ แม่น เผื่อไว้ก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องแม่จ่อย แม่จันทิพย์ด้วยนะครับ แม่จันทิพย์แม่จ่อยนะฮะ อีกช่องหนึ่ง อีกช่องสำรองของแม่จัน น้องจ่อยนะครับ พลายบุญหลายจ่อยนะฮะ จ่อยเก่งอ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับผม พี่เจน จ่อยซ้อมไว้ลูก เผื่อมีงานแห่ แม่น แม่นครับ สิไปแห่งานแต่งพี่เจนแหละครับ อันดับแรกเลย คันสิแห่ก็จะไปแห่งานแต่งพี่เจนล่ะ เดินทางปลอดภัยจ้าจ่อยครับผม ออกจากบ้านเป็นอาทิตย์ คิดถึงเสาเก้งหรือไว้หรือเปล่าเนาะพะนะ <laughs> แม่นว่าแล้วครับแม่น จ่อยกลับแล้วเลย เดินทางไปครับ กลับแล้วครับผม กลับแล้ว ปลอดภัยการเดินทางครับ ว่าซั่น <laughs> <laughs> ซ้อมไว้ครับซ้อมไว้เผื่อไปงานแต่งพี่เจนนะฮะ จ่อยกลับไปฉลอง40,000 ซับเตะขาหลังกระจายแน่นอนครับแน่นอนเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำครับผม จ่อยนักเลง จ่อยนักแสดงสมทบปีนี้ก่อนปีหน้าต้องลงสนามเตะบอลกับเขาให้ได้นะจะไปดูได้เลยครับได้เลยปีนี้ปีหน้าได้เห็นจ่อยเตะบอลแน่นอนครับผม หัวเราะเลิฟนอนรออยู่บ้านครับ จ่อยสู้ๆเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณครับ จอยเอ้ยขอมือหน่อยเลิกเลย จอยเอ้ยขอมือหน่อยจอย อาจจะสั่นหน่อยนะครับผมต้องขอกับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ จอยต้องใช้ขาหลังเตะบอลแน่นอนแน่นอนครับผมจะให้เสียฉายาได้ยังไงล่ะครับผม ไม่เสียฉายาครับในการเตะนะฮะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ โอ้ ก็ โอ้ยจ่อยแม่เพิ่งเข้ามาดูโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมพี่จินตนานะฮะ โอ้ย ผมก็ไม่อยากนั้นเท่าไหร่พอดีมันสั่นนะผมก็ไม่อยากให้ดูพี่เปาคงคิดถึงเนาะเดี๋ยวพี่เปาก็จะมาหาถึงบ้านพ่อเบิร์ตเดินเซพอดีผมก็ว่างั้นแหละครับผม เหมือนจะเมาแล้วเนี่ย นะครับ แมงฝุ่นเข้าตา สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีตอนบ่ายนะครับผม พระเอกเราไปนู่นแล้ว ถึงบ้านอาบน้ำเย็นนอนสบายคืนนี้คงหลับฝันดีเพราะเพลียน่าจะใช่นะครับผม ปีหน้าจะไปงานช้างขอมาเลยครับพี่สายชนนะฮะ พอเบิร์ต ไปถึงเอาอาจอ ครับได้ อันนี้ครับนี่ก็เอกเชื่อมนะครับ เอกเชื่อม นะครับเอกเชื่อมนะ ความเจริญนะ แซงเขาครับแซงเขาเลย เดินปลอดภัยถึงบ้านกิโลเดินทางปลอดภัยถึงบ้านกี่กิโล65 กิโลครับผม จ่อยไปงานช้างรวยค่าอ้อยค่าข้าว ปลาตามกันโอ้ยขาสั้นครับแม่นางขาสั้น ขาไม่ถึงคาดครับผมสู้ๆจ่อยพ่อเบิร์ต ขอบคุณครับ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วพี่สีตารออยู่จ้าครับผมแน่นอนครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับเนี่ย เมื่อกี้ก็ผ่าน มา เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวสิ้นเดือนส่งค่ารั้วไปให้จ่อยอีกนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับผม ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับถึงบ้าน ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ปีหน้าจ่อยลงสนามเตะบอลต้องอัดฉีดลูกละพันละมั้ง เฮ้ย จัดไปครับผม เดี๋ยวจะจัดให้เต็มที่เลยนะ โอ้ย เสียงก็เสียงอะนะ คัดๆ นะ ครับ แน่นอนครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ ครับผม สู้ๆ จ่อยพ่อเบิร์ด ขอบคุณครับผม สู้แน่นอนครับ อ่านคอมเมนต์ ปีหน้าจะมาหานึกแก๊งของจ่อย นิ่งตุลาเมษาตอกแตกแน่นอนครับ แน่นอน ขอให้จ่อยมันมาได้ทำรั้วเร็วเด้อ สิ้นเดือนโอนไปอีกเด้อครับ ขอบคุณครับผม ถ้าเป็นขบวนพร้อมกันคงอลังการงานสร้างบนท้องถนนแน่ๆ เลย ก็ใช่อยู่ครับผม คงอลังการนะพี่เจน แค่นี้ก็อลังการแล้วนะ ตามๆ กันมาครับ โอ้ พ่อเบิร์ดตาลายพอดีครับ ตาลายแล้วครับเนี่ย เริ่มจะเมาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อเบิร์ด จอมซนกำลังกลับบ้านเลยครับ ใช่ครับ ขาไม่ถึงคลัตช์พ่อเบิร์ด <laughs> ยืนเบิ่งขาหลังแบบห่างๆ อย่าห่วง โอ้ ขอบคุณครับผม ถึงไหนแล้วเนาะ ร้อนแท้ ถึงบ้านบะแล้วนะครับ ถึงบ้านบะแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ครับ เอาใจช่วยนะครับ จ่อยทุกครั้ง ครอบครัวทุกคนทั้งครอบครัว ขอบคุณครับผม จ่อยไม่ดิ้นเลย เก่ง เก่ง เก่งแล้วครับ ลูกชายเราเก่งแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าไม่ไหวนะครับเนี่ย ผมเริ่มจะคัดจมูกแล้วนะ ต้องขอบคุณทุกๆ การรับชมนะครับผม พอดี โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ จมูกหายใจเริ่มไม่ออกแล้วฮะ ครับ ครับ ผมต้องขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วครับ หายใจเริ่มไม่ออกแล้วฮะ เหมือนมีอากาศตันอยู่ฮะ พักผ่อนเดินทางปลอดภัยจ้า ขอบคุณครับผม ผมต้องปิด ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วฮะ หายใจไม่ออกแล้วฮะ บ๊ายบายครับ ครับ ขอบคุณครับผม หายใจไม่ออกนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม คัดจมูกแล้วฮะหายใจไม่ออกแล้ว ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ อันนั้นขึ้นจมูกแล้วฮะหวัดขึ้นจมูกแล้ว ครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ